สวัสดีครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ หลังจากพักออกกำลังกายหนึ่งรอบก็อยากจะ มีแนวคิดดีๆมาแชร์สู่โซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะผ่าน TikTok ของผมเชฟหัวร้านคนนี้แล้วก็ YouTube หรือ Facebook ต่างๆคืออย่างนี้ครับผมจะพูดถึงความสำเร็จ ความสำเร็จ ผมย้ำเลยว่าทุกคนคิดได้คิดออกรู้แต่มันต่างกันที่ลงมือทำเพราะอะไรครับเพราะว่าคนส่วนมากไม่ลงมือทำนะครับผมเอาง่ายที่สุดเบสิกที่สุดเลยการเอาคลิปวิดีโอของตัวเองหรือทำในกิจกรรมตัวเองชอบลงใน TikTok เนี่ยเป็นช่องทางที่สื่อสารให้คนรู้จักความสามารถเรานะครับไม่ว่าคุณจะเป็นนักฟุตบอลคุณเป็นนักกีฬาทำไมเราต้องแสดงออกและสื่อสารให้คนรู้เพราะมันคืออาชีพเพราะมันคือรายได้นะครับฉะนั้นถ้าเรา คิดรู้แต่ไม่ลงมือทำยังไงก็ไม่สำเร็จชีวิตเราก็มีแต่อยู่ไปเรื่อยๆผมบอกเลยว่าถ้าคุณเล่นฟุตบอลเก่งถ้าคุณไม่ได้ลงสนามเล่นจริงๆและคุณจะแสดงออกได้ไงว่าคุณเก่ง ใช่ไหมครับ ถ้าผมทำอาหารญี่ปุ่นเก่งถ้าผมไม่ได้ออกทำออกทีวีออกในโซเชียลช่องต่างๆและคนจะรู้ได้ไงว่าแบรนด์เรามีของดี ถ้าคุณชอบทำอะไรสักอย่างนะครับคุณต้องขยันต้องทำต้องสื่อสารออกให้คนโลกรู้เหมือนบอกเลยว่าซาโจ้หัวล้านรู้ให้โลกรู้อย่างเงี้ยเราต้องลงมือทำครับถ้าเรามัวแต่รอรอเราก็จะรอวันนี้และรอพรุ่งนี้และรอไปเรื่อยๆ คิด พิจารณาไตร่ตรองในความสามารถเราทำอะไรได้ลงมือทำครับอย่ารอครับ เชื่อลุงซาโจ้หัวละล้านคนนี้ลงมือทำเอาง่ายที่สุดอัดคลิปลงใน TikTok เนี่ยก็ทำให้มันได้ก่อนเถอะ อย่าอายอย่าช้าอย่ารอทุกวันที่คุณคิดคุณยังไม่ลงมือทำถือว่าคุณได้เสียเวลาไปแล้วอย่าลืมนะครับชีวิตเราเหมือนสายน้ำที่ไม่ไหลกลับ มันเสียวันนี้มันก็เลยไปแล้ว ก่อนตายครั้งหนึ่งชีวิตทำด้วยฮะอย่าอายกล้าพูดคิดลงมือทำในสิ่งที่เราถนัดย้ำต้องลงมือทำฝากให้คิดสวัสดีครับ